Galaxy.
มาแล้วครับ
I'm ready for my close-up.
อันนี้เป็นเกมที่เล่น Doctor Strange นะ แต่ว่า
I'm just back from Limbo.
<laughs> เกมมันจบไวไปหน่อยนะฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยตึงนะ
Make it quick.
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยตึงหรือทีมผมมัน snowball เกินไป <laughs> อ่า แล้วก็ถ้ามีเสียง เอ่อสัก
Make your selections.
ก็เราต้องขออภัยด้วยนะฮะ
Consider the strengths of your enemy.
เสียง หมาเห่าอะไรงี้
Do you need help?
เราไป control ไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นก็ทำใจไปก่อนนะครับ <laughs> อ่ะทีมผมนะ อ่า แบนการ่านะครับ แล้วก็มาจิก ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบน
You have interrupted my study.
อ่า วิชั่น แล้วก็มิสเทริโอนะ ส่วน เอ่อ ส่วนผมเปิด First Pick ด้วยหมอแปลกนะครับ
You've heard of me, right?
ฝั่งตรงข้ามเอาสตาร์ลอร์ดนะ
Star.
แล้วก็แมนทิส เพราะว่ามันหลุดสองตัวนะ ก็คือ อ่า สลอดกับ
You got my attention.
ด็อกเตอร์สเตรนนะต้องแลกกันคนละ
Don't bore me.
pick นะ อ่า ทีมผม อ่า ทีม นู้นเป็นไอรอน
If you're pulling me off the mountain, this better be good.
แมนนะ mid lane ส่วนทีมผมมีฮอคอายนะครับ เป็น อ่า marksman นะ ส่วน
Oh,
โกดี้นะ
hello.
เล่น อ่า สไปเดอร์แมน ทีมนู้นหยิบ support มาเป็น แมนนะครับ ไหนดูอีกตำแหน่งเขาจะเลือกอะไร นามอเหรอ ไปเขานามอนะครับนามอ top lane นะ
I grant you an audience. Be concise.
ดูสิ ทีมผมเขาจะเลือกอะไร อันนี้เป็นย้อนหลังนะ แมตช์ที่ save วิดีโอไว้นะ
Asgard greets you.
ทีมผม top lane เป็นทอนะ
I seem to have drawn your attention.
แล้วก็ support เป็นโพลาริส ส่วน jungle ฝั่งตรงข้ามเป็นแองเจิลนะครับ
Hope you weren't expecting a halo.
Ten seconds. Eight seconds.
กดข้ามเลย ทีมผมฮอคอาย rank จอมเลยนะเนี่ย แมนทิส ทีมนูน rank จอม ถ้าจอมเล่น support มันเป็นอะไรที่ นั่นแหละ <laughs> แทนที่จอมจะได้เป็นคนแบกนะ แต่ดันไปเล่น support ก็ จี จี <laughs>
Begin your attack.
เดี๋ยวหมอนี่ผมเอามุมมองไกลๆเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดนะครับ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ นี่ก็เล่นไม่ยากนะ
Regard this.
เล่นง่ายๆ แล้วก็โดนล้วงง่ายๆด้วย <laughs> บางเกมที่เจอตึงๆนี่ต้อง skill สายฟ้าเช็คพุ่มทุกพุ่มนะ เวลาจะเดินไปไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ใครที่เล่นก็ระวังนะ บางคน
Defend this location.
บางทีเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเอาไอรอนแมนหรือบีส
Enemy hero missing.
อะไรเงี้ย หรือมาจิกอะไรเงี้ย
Retreat.
ตัวที่มัน burst เราตูมเดียวกระจุยอะ
Retreat.
หรือตัวที่ทำให้เราหนีไม่ได้นั่นแหละ มันจะทำให้เรา <laughs> สู้ไม่ได้สักแอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คพุ่มตลอดนะ
Defend this location. First K O.
ผมจะ อัพเป็น skill
This is a good beginning.
อ่า skill หนึ่งกับ skill สองนะ อัพสายฟ้ากับย้อนเวลา นะ ผมจะอัพสายฟ้าเป็นหลักนะครับ
Enemy hero missing.
ส่วน skill รองก็จะเป็น ย้อนเวลานะส่วน
Enemy hero missing.
skill เปิดประตูนี่ไม่มีความหมายนะครับ จะเวลเยอะเวลน้อยก็ไม่ต่างกันนะ <laughs> เอาย้อนเวลาไว้เพิ่มระยะย้อนเวระยะไอระยะเออปล่อย
Enemy hero missing.
skill ดีกว่านะ เพราะว่าถ้ายิ่งเราเอ่อระยะไกลขึ้นมันก็จะยิ่งทำให้เราจับตายได้ง่ายขึ้นนะครับ skill ย้อนเวลานี่เป็น
Enemy hero missing.
skill ทำมาหากินของหมอแปลกเลยนะ คือถ้าจับใครได้นี่ก็คือคนนั้นก็มีโอกาสตายที่ แบบ
Enemy hero missing.
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
Defend this location.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อาจจะน้อยไปอาจจะแบบ
Enemy hero missing.
เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ถ้าโดนหมอแปลกจับเนี่ย skill สายฟ้าก็ใช้ไม่ยากนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันไป ตกกระทบ
Enemy hero missing.
เออไม่ใช่ตกกระทบไป เอ่อ skill ไปโดนสิ่งกีดขวางนะ ใน map
Defend this location.
จะโดนอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งกีดขวางนะ แล้วมันจะเพิ่ม ให้มัน
Enemy hero missing.
เอ่อสะท้อนได้อีกหนึ่งทีนะ
Defend this location.
ปกติสายฟ้าถ้าเกิดว่าเราเอ่อ skill ไม่ โดนสิ่งกีดขวางนะครับ
Enemy hero missing.
มันจะมันจะเอ่อพุ่งได้สองทีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนสิ่งกีดขวางเนี่ย
Assemble.
มันจะพุ่งเพิ่มได้อีกหนึ่งทีนะครับ
Enemy hero missing.
มันจะทำให้ระยะ skill เราไกลมากนะ โดยที่เราไม่ต้องเปิดประตูเลยก็ได้
Defend this location.
แต่เกมนี้จบเร็วหน่อยนะ
Enemy hero missing.
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยตึงนะ
Assemble.
Defend, Angel.
เขามีตัวที่อ่า ตัวที่ต้องการของเยอะไปหน่อยนึงอะ
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
ดูไฟล่าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ย เปิดประตูมาโดนสามตัว
An enemy falls.
เนี่ย ช็อตนี้คือสวย มากนะครับ
Double K O. Defend this location.
เนี่ยหน้าที่เราไม่มีอะไรมากเลย เคลียร์ creep แล้วก็เดินมาเติมเพื่อน <laughs> แล้วก็พยายาม ดู map control map ไว้อะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอตึงๆเกินก็เราก็ต้องเดิน
Defend this location.
safe หน่อยนะ บางคนโดนดักนี่ไม่รอดนะครับ
Victory streak.
นี่หรอได้ด้วย ได้ kill ด้วย แล้วก็บางคน เนี่ยที่
Defend this location.
ชอบหยิบลูน่าสโนมาแก้หมอแปลก เนี่ย
Your enemy's defense
ผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าอย่าหาทำนะ
suffers.
ตัวอื่นก็แก้ได้นะ ที่ไม่ใช่ลูน่า เพราะว่าลูน่าสโนเนี่ย มัน มันแทบจะไม่มีทางฆ่าด็อก เตอร์สเตรนได้เลยนะครับ
Help has arrived.
ถ้าเกิดว่าด็อกเตอร์สเตรนเนี่ย เช็คทุกพุ่มจริงๆนะ
Rampage. An ally falls.
เพราะลูน่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องดักนะ
Your enemy's defense suffers.
แล้วก็ระยะ ทำ damage ระยะอะไรเงี้ย มันใกล้นะครับ มันไม่มีทางที่จะตามด็อกเตอร์สเตรนได้นะ ถ้าเกิดว่าด็อกเตอร์สเตรนเนี่ย
An enemy falls.
เช็คพุ่มเช็คอะไรไปเงี้ย
Rampage. Defend this location.
นั่นแหละ ต่อให้ลูน่าสโนมันจะ damage แรงขนาดไหนอะ มันก็ยากอะที่จะ
Amazing.
ที่จะฆ่าด็อกเตอร์สเตรนได้อะ เพราะว่าด็อกเตอร์อะมันยังมีผ้าคลุมอยู่เว้ย
Double K.
ต่อให้จะ
Incredible.
cooldown นานก็เถอะ แต่ มันไม่ใช่
Your enemy's defense suffers.
มัน
Defend this location.
ลูน่าสโนมันไม่ได้ดักได้ตลอดไง
Defend this location.
คือถ้าเดิน คือสมมุติเดินไปดักด็อกเตอร์สเตรนใช่ไหม ก็มีโอกาสที่จะเสีย wave นะฮะ ก็ทำให้จนเข้าไปอีกนะ มันก็นั่นแหละ ผมบอก เออ ผมบอกไปเลยนะครับ ว่าอย่าหาทำนะ คือถ้าจะ เอ่อ เคาน์เตอร์ด็อกเตอร์สเตรนเนี่ย แนะนำเป็นจูบิลีอะไรเงี้ย หรือ เอ่อ ไอเนี่ย ไอไอรอนแมนเนี่ยจะดีกว่านะ
Legendary. I have seen few heroes so strong.
หรือบางคนอยากเล่นท่ายากหน่อยจะเล่นไซล็อกก็
Your enemy's defense suffers.
ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเข้าถึงตัว <laughs> แต่จะแพ้เลนหนักอยู่ แต่ว่าถ้าได้ดักฆ่าก็ได้นะ แต่ลูน่าเออมันมันก็ไม่ต่างจากลูน่าเท่าไหร่นะไซล็อก คือถ้าหมอเล่นไม่เป็นนะก็ฆ่าได้อะ
An enemy falls.
แต่ถ้าหมอเล่นเป็นนะบอกเลยว่ายากมาก
Defend this location.
ตอนนี้โคตรเสียดายเลย ไม่ตายสักตัว
Your enemy's defense suffers.
<laughs> อุตส่าห์อันตีโดนสามตัวนะ
Defend this location.
นี่คือเรา snowball แล้วแหละ ดูดิ เมื่อกี้ไอ้นามอโดนไปสามฮิตเลยนะ
Nice assist. Legendary.
I have seen few heroes so strong.
โดนสายฟ้าเราไปสามฮิตนะ <laughs> บอกเลยว่าทีเดียวเกือบตาย
Defend this location. Your enemy's defense
เนี่ยเราพยายาม
suffers.
skill skill แบบไม่เห็นไม่ต้องเห็นตัวเขาก็ได้นะ skill เล่นไปก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่แถวนั้นนะสายฟ้าก็จะ
An enemy falls. This turret is besieged.
ชิ่งไปโดนเขาเองนะ โดนศัตรูเอง คือ skill มันไม่ต้องเล็งเลยอะ
Defend this location.
แค่เล็งยังไงก็ได้ให้มันโดนสิ่งกีดขวางเว้ย นั่นแหละ
Defend this location.
มันเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก แล้วก็
Your enemy's defense suffers.
damage เวอร์มาก แล้วก็ขี้ โกงมากนะครับ
Defend this location.
Victory streak.
Your defenses are damaged.
ข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่มี skill หนีนะนอกจาก passive
Nice assist.
An enemy falls.
เพราะฉะนั้นเวลาเจอตัวที่แบบ
You destroyed an inhibitor tower.
burst ทีเดียวแบบ
Allies rally to your cause.
burst หายแบบไวๆอ่ะ
The enemy attacks your base.
มันจะสู้ยากนะ เพราะฉะนั้นอ่ะบางเกมอ่ะ ที่เจออย่าง เอ่อ บางตัว เราสามารถออกอากาโมโต้ได้นะ แต่ผมไม่ค่อยเน้นออกอากาโมโต้นะครับ ผมเน้นออก damage เลยนะซะส่วนใหญ่ เนี่ยดู damage สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตึงๆ อาจจะฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยก็ได้นะ ส่วน พลัง พลังงานหลักหรือ item อะไรพวกนี้ผมก็เบเบเลยนะ เดี๋ยวให้ดู item item ผมก็จะใช้เซตนี้นะครับ เนี่ย เซตนี้ หรืออาจจะเอา อันนี้มาก่อนอย่างนี้ก็ได้นะ หรือถ้าเกิดว่ามีตัวล้วงเยอะ ก็ผมก็จะเปลี่ยนเอาอากาโมโต้มา ชิ้นนี้นะ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ผมก็เห็นบางคนที่เขาออก ไอ้ปืนปฏิสสารนะ แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ <laughs> มันได้ดูดเลือดมาแต่มันก็ไม่ได้คุ้มอะไรอ่ะ อืม มันเดินกลับไปรีเลือดได้เว้ย มันมันมันไม่ได้ดูดแรงขนาดนั้นนะสำหรับผม ผมก็เลยไม่ไม่ได้อะไรมากนะ
You have interrupted.
ส่วนพลังงานหลักผมก็ใช้ ไหนวะ พลังงานพื้นฐานเลยเนี่ย อันนี้เลย เริ่มต้น เนี่ย ใช้อันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ของหมอแปลก ก็ประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวจะมีหมอแปลกอีกคลิปนึง แต่ว่าคลิปนี้ค่อนข้างนะ สามสิบนาที มันนานไปผมเลย ผมเลยมาอัดคลิปนี้ก่อน คลิปนี้มันนิดเดียว เอาล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย